น้ำสาหร่ายแดงส่งบ้านโนนศรีวิไล
ครับ
เช็ค สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงสูตรอาบน้ำและล้างหน้าส่งนาสิง
ครับ
โอเคเช็ค ยาสีฟันแอสตาแซนนาสแบง
ครับ
เช็ค บุญมาฟาสโก บุญมามิกฟอส บุญมาซุปเปอร์ชัวเซกาเบอร์ฮงหลง
ครับ
เช็ค เอ็ม ทู ส่งชมพูพร
ครับ
เช็ค โอ้ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนี่ วี วัน Herb โอ้บ้านโคกสั่งดีดีด้วยตัวนี้
ตัวนี้บ่
เออพ่อกูก็ใส่เถ่าแก่ฟาร์มกุ้งหัน ตัวนี้บ่
แม่น
อืมเอาไว้นี่ก่อน
บ่นี้ก่อนบ่
ยังบ่มีออเดอร์
อืม
ครบอยู่หันตัง
ครบอยู่อ้าย
ครบแล้วอย่าเลิกเด้อเว้ย โอ้ยเล่นไปทั่วเนาะ เอออันนี้ตัวไปส่งเด้อเอาไปขึ้นรถเลย
ไปฟังส่งกัน
ไปไปป้าไป เฮ้ย ผู้ใดล่ะหั่น เอาแม่ข้องคือได้จูงมอไซค์มา มันเป็นหยังหั่น
โอ้ยมาหอดกลางทางมันระดับแหมสตาร์ทบ่ติดจักเป็นหยัง
โอ้ยเบิ่นมันอยากได้คันใหม่บ่มันคือสิห้างดูแท้อ่ามานั่งก่อนครับ โอ้ นั่งก่อนนั่งก่อน
เอาน้ำมากินได้ป่ายเมื่อย
โอ้ครับครับ โครงการสิไปไสล่ะคือได้มาทางพี่
โอ้ย ว่าสิมาถามเมืองอัน น้ำสาลายแดงแล้วอัน เลือฟ้า
โอ้ โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตกเป็นตะเมื่อยเนาะเจ้าอ๋อกินน้ำก่อน
เมื่อยเมื่อย โอ้ย กูซักสิเริ่มเบื่อมันละล่ะรถคันนี่ เมื่อก่อนนี่ก็ยางหัว เมื่อวานนี่ก็เปลี่ยนหัวเทียนเมื่อนี่พันมาดับอีก ก็เปลี่ยนใหม่ๆเบิดสุอย่างอยู่จักมันเป็นอีหยังกันยังว่าอุ้ยเนาะ
จะไปซื้อรถใหม่บ่
ห่วยก็อยากซื้ออยู่หั่นแหล้วขี้ข้านจุงเว้ย ไปซ่อมก็คือสิบ่คุ้มค่าล่ะล่ะกูว่านะ
โอ้คันคันใหม่นี่ก็ หกเจ็ดหมื่นผุนเด้
อืม
ตัวมือสองนี่ก็ประมาณสามสี่หมื่นนี่ล่ะ แต่ว่าสภาพดีอยู่เด้
อืม
เจ้าอยากได้แบบใดล่ะ
ห่วยคันสิเอาก็เอาอย่างดีล่ะเนาะหกหมื่นเจ็ดหมื่นพุ่นแล้ว
ผู้ใดที่เป็นคนซื้อเจ้าหรือพ่อใหญ่เหี่ยว
ก็ซื้อเองโลดแล้วมันสิเป็นหยังมันบ่ยากเด้ล่ะ
เจ้าสิซื้อสดหรือซื้อผ่อนล่ะแม่ข้อง
ผ่อนยังไม่คล่องนี่
ซื้อสดเลยแม่นบ่ครับ
ผ่อนเอานั่นแล้ว
จังบ่เสียดอกเนาะว้าย สิผ่อนเอา
เออไผว่ากูมีเงินเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็สินึกว่าสิซื้อสดซั้นดอก เพิ่นละเฮ็ดท่าจริงจังอย่างดีเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ย กูเว้านี่ กูเว้าอีหลี กูเอาอีหลีไป กูบ่ได้เว้าเล่น
อืมเอาแท้แม่นบ่
เออ คันบ่เอากูสิเว้าให้มึงฟังเฮ็ดหยัง
อืม อืมก็ว่าอยู่ โอเคโอเค เข้าใจแล้วว่าเอาอีหลี
แล้วเฮ็ดจั่งใดต่อบาดนี่หั่น
เอ้า เจ้าดาวแล้วแม่นบ่
อ้อ
บาดนี้ก็ต้องมีคนค้ำได้เดะบาดนี้
เอ้า อิหยังวะ กูสิซื้อรถใหม่ใดนี่
เป็นหยังแม่ค้อง มันเป็นอิหยัง
ยังสิใช้คนค้ำอยู่หวา ขาตั้งมันบ่มีให้บ่
โอ้ยก็มีหั้นแหล้ว ว้าย ขาตั้งบ่มีให้
เออ
วื้ย
รถกับรถใหม่ๆยามกูปะขี่ไปตลาดเจกูไปจอดพิงเสาไว้บ่โอ้ยคือได้จังไดคนเฮานี่
เอ้า
สิว่าอั่นเอาคนมาค้ำวันนี้แหมฮึ
โอ้ยข้อยละปวดหัวนำเจ้าอีหลี
สิตายบ่ รถคันละเจ็ดหมื่นแปดหมื่นหืมอย่างขี้ไล่กระแถมมันขาจังให้กันแน่แม่
เจ้านี่เนาะโอ้ยจั่งแม่นโลเทคคักเจ้านี่
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าขี่แม่มันคันเก่านี่ล่ะ
อืม
ไปสอบเอาบ่เบิดเงินหอดพันดอก
เออไปไปไปขี่คันเก่าหั้นล่ะเจ้าบ่ต้องออกใหม่ดอกโอ้
ใช่ล่ะอันน้ำมันนั่นเด้
แม่ใหญ่ของ เอ้า
ของนั่นแหม
เฮ้ยบักตังมันเอาไปส่งยานี่
โอ้มือใหม่บ่จังเอาไปให้ก็ได้เออมือใหม่จังเอาไปให้ก็ได้
แม่นครับเดี๋ยวให้บักตังไปส่งให้ครับ
เออเออเออสั่นก็ได้
ถ่าอยู่บ้านเลยครับ ส่งถึงที่
โอ้ย กูสิจูงไปฮอดร้านซ่อมได้เนาะบาทนี้เนาะ โอ้ยตายแล้วเนาะหามันนี่ เอ้ย ห่างดูแม่มันก็ดอกกระเดียเด้อเนาะ
สู้ๆเด้อครับ